สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ กางเกงที่ขายดีอีกตัวหนึ่งของทางร้านนะครับ กางเกงใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้ครับเอวยืด เอวยืดทุกตัวเป็นงานเอวยืดทุกตัวนะครับ เป็นงานของเกาหลีนะครับ เป็นงานของเกาหลีนะครับ สวยๆทุกตัวเอวยืดๆขายง่ายๆนะครับ วัยรุ่นใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดีนะครับไปดูตัวอย่างกันนะครับ เป็นสินค้าที่ทางร้านเราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คัดมาเรียบร้อย พร้อมขายได้เลยนะครับ เป็นเอวยืดๆนะครับ ใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับโอ้สวย ยืดๆอย่างเงี้ยครับ เป็นสินค้าที่ขายได้ทุกกลุ่มลูกค้านะครับกลุ่มลูกค้าตลาดเช้าตลาดเย็นขายได้หมดนะครับ ลายๆก็มีแต่เป็นเอวยืดทุกตัวนะครับ ยืดทุกตัว สวยโอ้โหดอกตัวนี้ งาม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  สวยมากๆนะครับสวยมากๆขายดีนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านอีกตัวหนึ่งนะครับ สวยมากๆเลยครับ ใส่ลำลองได้นะครับบางก็ใส่ลำลองได้ก็มีใส่แบบทำงานได้นะครับ สวยทุกตัว โอ้โห ยืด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  เอวยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆนะครับเอวยืดการจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับการจำกัดมันน้อยแล้วก็ขายง่าย เอวยืดยืดทุกตัวนะครับ ใครอยากรู้ว่าขายง่ายเป็นไงต้องเอาลองเอาไปขายดูนะครับว่าขายง่ายจริงนะครับ สวยทุกตัวเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองนะครับ สินค้าเราได้ทำการ test เรียบร้อยนะครับ ว่าขายได้ขายวิ่งนะครับแล้วก็ จะส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าขายได้เราก็ดีใจนะครับ ลูกค้าขายได้เราก็ สามารถที่จะต่อยอดได้นะครับ ลูกค้าไปต่อยอดได้เลยนะครับเอาไปทำราคาได้เกิน 100% นะครับ ขายเอาเร็วขายเอาไวก็ขายตัวละร้อยขายตัวละร้อยนะครับขายเอาไวๆนะครับ เพราะทางร้านก็ขายอยู่ตัวละร้อยนะครับ ขายเร็วมากครับ ขายเร็วมากๆขายได้ทุกตลาดนะครับ สินค้าตัวนี้ขายได้ทุกตลาด ย้ำว่าเอวยืดทุกตัวนะครับยืดทุกตัวสะโพกก็ยืด ขามาม้าก็มีนะครับ ยืดทุกตัวโอ้สวย ยืดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวยืดเป็นงานที่ขายง่ายๆครับขายง่ายๆ การจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับเราปล่อยเอาร้อยเดียวนะครับตัวละร้อยตัวละร้อย ขายดีแน่นอน
โดน น้ำยาล้างห้องน้ำล้างชักโครกให้แม่แหน่
สวยทุกตัวนะครับโอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ
แม่วางไว้หน้า
เป็นงานของเกาหลีครับเป็นเอวยืดนะครับใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับเป็นสินค้าตัวท็อปของทางร้านอีกตัวหนึ่งนะครับขายดีมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ